สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน Madam Kapi มาแล้วจ้า วันนี้มาดามจะมีอะไรมาให้ดูเด้อ มาดามไปห้างมา แล้วไปป้าผลไม้ชนิดนี้ ไม่เคยเห็นจะครั้งเดียวใครเคยเห็นก็บอกมาดามบ้างเด้อ ตอนต้นนึกว่าลูกทุเรียนเด้อ จะบอกความเซ่อซ่าของมาดามเด้อ นี่มันมาในแพ็คนี้ ถามคนขายถามในห้างเขานะพนักงานขายเขา บอกว่ามันลูกอะไร เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักว่าอะไร <laughs> เขาก็อ่านใน ไอ้ที่เขาเขียนไว้น่ะเราก็ไม่รู้ว่าอะไร เพื่อนๆเคยเห็นไหมเอ่ยลูกอะไรเนี่ยลูกอะไร หนามนะนี่หนามแข็งมันลูกทุเรียนนะนี่แต่ว่าลูกมันน้อยเนาะ ทีนี้มาดามก็เลยไปอ่าน มาถึงก็มาหาเลยจะได้ มาบอกแบ่งกันเนาะแบ่งกันลูก เพราะบางอย่างเราก็ไม่เคยเห็นเนาะบ้านเองก็ไม่มีเนี่ยไม่มีจริงๆบ้านมาดามไม่มี นี่โคราชนี่ไม่มีดอก แต่ตอนนี้อาจจะมีแต่ตอนที่มาดามเกิดมานี่ยังไม่มีเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า <laughs> ชื่อมันนะเนาะ Kiwano มันมาจากแถบแอฟริกาเนาะ หรือว่าแตงกวาหนาม ก็เลยมาดามก็สงสัยว่ามันจะกินยังไงเนาะก็เลยมาดูนี่เขาก็เลยทำให้ดูว่า มันกินได้ ส่วนมากเขาจะทำเป็นใน แต่งเนาะแต่งพวกสลัดพวกอะไรอย่างนี้น่ะแต่ง แต่กินเฉยๆก็กินได้ มันเป็นเหมือนผัก เหมือนผักเนาะทางภาษาทางนี้ก็จะเรียกเกมือเสเนาะเหมือนผัก แต่ว่ากินแล้วรสชาติมัน เหมือนกับ คล้ายๆบวบเนาะ ซุเคตี้ทางนี้ก็เรียกเนี่ยคล้ายๆ แล้วอีกอย่างมันเหมือนผลไม้ บางคนก็ว่าเป็นผลไม้บางคนก็ว่าเป็นผักได้เหมือนกัน ทีนี้ก็กินสดๆก็กินได้ มันมีประโยชน์มันมีวิตามินซีสูงแล้วก็ ที่สำคัญสาวๆนะ มันลดความอ้วน กินแล้วแต่อย่ากินมากนะ เดี๋ยวมาดามจะทำให้ดู มาดามล้างแล้วล่ะ นะล้างแล้วมันอาจจะไม่เกลี้ยงทีนี้ บางคนก็ปอกเปลือกออกบางคนก็ไม่ปอก แต่ส่วนมากจะ ถ้าจะทำเป็นสลัดก็ต้องปอกเนาะที่ทำไปแต่งกับสลัดนะสีมันจะสวยอันนี้สีเหลืองตอนอ่อนๆมันจะสีเขียว ที่นี่ พายดูเลยเนาะ ที่สำคัญมีวิตามินซีสูงนะคะ มาดามผ่าให้ดูเลยเนาะ เราจะผ่าอย่างนี้เนาะ ผ่ายาวเลยมันจะได้เห็นในมันเนาะ เขาบอกมันอยู่ในตระกูลเมลอน ตระกูลเมลอนก็ตระกูลแตงอุ้ยใช่ๆด้วยเนี่ย นี่ ดูตัว ข้างในมันเหมือนแตงเลย นี่มีเม็ดเหมือนแตงเป๊ะเลยนี่ นี่ เหมือนเลยเหมือนแตงเลย เขาบอกว่าถ้าโรยเกลือไปหน่อยๆเดี๋ยวลองกินแบบไม่โรยเกลือก่อนเนาะ อุ้ยแตงกวาชัดๆเลยนี่ แตงกวาหนามเลยแตงหนามนี่ จะมีรสชาติ ออกเปรี้ยวนิดๆเขาบอกว่าลองใส่เกลือนิดนึง มาดามก็ลองใส่เกลือด้วย พอใส่เกลือแล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนไป จะว่าเปรี้ยวก็ไม่เชิง บอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยว่างั้นเถอะ แต่เขาบอกว่าวิตามินส่วนมากมันจะอยู่ตามเปลือกนี่ค่ะตามเปลือกเนี่ย แต่เราก็กินเปลือกไม่ได้เนาะ เนี่ยอร่อยอร่อย ไม่เคย เสียดายจะซื้อมา2 ลูกก็ ไม่กล้าซื้อว่า เราไม่เคยรู้จักนี่จะไม่กล้ากินไง เอามาให้เพื่อนๆถามเพื่อนๆนี่เพื่อนๆคนไหนรู้จัก เม่นมาให้หน่อยเนาะ ช่วยเม่นให้หน่อยเถอะว่ารู้จักกินแต่เห็นเขาไป ทำเป็นน้ำผลไม้นะ เนี่ย สีมันจะออกเขียว เขียวอ่อนๆจนแทบจะไม่เห็นสีเขียวนั่นแหละสีนวลๆเขาบอกเอาไปผสมกับไอ้ ส้ม อะไรก็ได้แล้วที่มันเป็นผลไม้นะเราไปผสมปั่นผสมกัน มันก็จะได้ วิตามินต่อวิตามินบวกวิตามินเข้าไปใหญ่ อร่อยอร่อยเพื่อนๆอร่อยมาก นี่ ติดใจแล้วมาดาม อร่อย Kiwano ไม่ได้โฆษณานะเพราะว่ามัน ก็เป็นผลไม้ธรรมดานี่แหละเนาะเอาทั้งนี้ นี่ ผลไม้ประเภทแตงมันก็จะมีน้ำเยอะ มันมีวิตามินหลายอย่าง มาดามจำไม่หมดหลายอย่างจริงๆเนาะ เอาความรู้มาฝากเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้เหมือนมาดามเนี่ยยังไม่รู้จักว่าเป็นอะไรพอเห็นก็เอ๊ะมันลูกอะไรวะทุเรียนหรือเปล่าวะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไม แรกๆมันก็จะเป็นสีเขียวเหมือนแตงกวาเนี่ยค่ะเหมือนแตงกวาที่มันออกมานะ พอใหญ่มามันก็ พอมันจะสุกมันก็สีนี่ ถ้าใส่ในตู้เย็นนี่จะอยู่ได้30 วันเลยไอสีที่มันสุกแล้วนี่นะ แต่ถ้าสีเขียวนี่อย่าใส่ เอาผ้าเอากระดาษห่อไว้ ข้างนอกพอสักห่อไว้เหมือนบ่มสัก3-4 วันเนี่ยมันก็สุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินได้นาน แต่อร่อยอร่อย เห็นเขาเขียนในหนังสือแล้วนะว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังนิยมกัน มันใช้ในส่วนผสมของ หลายผลิตภัณฑ์ว่างั้นเถอะเนาะ ทำโยเกิร์ต ทำไอ้ที่ว่า สาวๆหุ่น slender เนาะหลายอย่าง อ่ะ คลิปนี้มาดามก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ทดลองกิน Kiwano แตงหนามเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดติดตามกดติดตาม สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า